100 ประโยค Affirmation เปลี่ยนชีวิต พูดอย่างไรให้ดึงดูดความสุขและความสำเร็จ ฟังและพูดตามคลิปนี้ซ้ำๆ ทุกเช้าและก่อนนอน จนครบ 21 วัน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างปาฏิหาริย์ ฉันเปิดรับความสุขและความสำเร็จในทุกวัน ฉันเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความสุขและความมั่งคั่ง ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งที่ฉันต้องการสามารถเกิดขึ้นได้ ฉันสมควรได้รับความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่ฉันต้องการ ทุกวันฉันเติบโตและพัฒนาตัวเอง ฉันพร้อมเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่มาถึง ความสุขและความสำเร็จเป็นสิ่งที่ฉันดึงดูดเข้ามา ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของฉันเอง ฉันสามารถดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตได้ ฉันปลดปล่อยความกลัวและยอมรับความสำเร็จ ทุกวันที่ฉันตื่นขึ้นมาคือโอกาสใหม่ในการประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังบวกและความมุ่งมั่น ฉันคู่ควรกับความรักและความสำเร็จในชีวิต ฉันดึงดูดความสุขความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ ฉันเลือกที่จะโฟกัสในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันเอง ฉันสมควรได้รับชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ ฉันดึงดูดความรักและการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ทุกความพยายามของฉันนำไปสู่ความสำเร็จ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันมีพลังที่จะสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ ทุกวันที่ผ่านไปฉันแข็งแกร่งและมั่นใจมากขึ้น ฉันเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและความหมาย ฉันเป็นคนที่เต็มไปด้วยศักยภาพและความสามารถ ฉันมีความสามารถในการดึงดูดโอกาสที่ดีที่สุดเข้ามา ฉันเปิดรับความสำเร็จที่กำลังเข้ามาในชีวิต ฉันเป็นผู้ควบคุมโชคชะตาของฉันเอง ฉันเชื่อมั่นในกระบวนการและความสำเร็จที่กำลังมาถึง ฉันคือคนที่สามารถสร้างชีวิตที่ฉันฝันได้ ทุกสิ่งที่ฉันต้องการจะเข้ามาหาฉันในเวลาที่เหมาะสม ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความมั่งคั่งและความสำเร็จที่ฉันได้รับ ฉันดึงดูดพลังงานบวกและความสุขในทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์ ทุกการกระทำของฉันนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า ฉันมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนชีวิตของฉันให้ดีขึ้นได้เสมอ ฉันปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นและเปิดรับสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามา ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งที่ฉันต้องการสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตของฉัน ฉันมั่นใจในความสามารถของตัวเองที่จะสร้างอนาคตที่สดใส ฉันเต็มใจเปิดรับทุกความสำเร็จที่เข้ามาในชีวิต ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงทุกด้านของชีวิตให้ดีขึ้น ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความสุขและความสมบูรณ์ที่ฉันได้รับ ทุกความสำเร็จที่ฉันมุ่งหวังกำลังเดินทางมาหาฉัน ฉันสมควรได้รับทุกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ทุกครั้งที่ฉันพูด affirmation ฉันดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิต ฉันเปิดใจรับโอกาสในการเติบโตและพัฒนา ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่นำมาซึ่งความสำเร็จ ฉันเต็มไปด้วยพลังในการดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต ฉันคู่ควรกับความรักความสุขและความสำเร็จ ทุกวันฉันเป็นคนที่ดีขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น ฉันเชื่อในศักยภาพที่ไม่มีขีดจำกัดของฉัน ฉันเลือกที่จะมองเห็นแต่โอกาสในทุกสถานการณ์ ฉันปลดปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตและเปิดรับสิ่งดีๆ ฉันดึงดูดความสุขและความสมบูรณ์เข้ามาในทุกๆวัน ฉันเชื่อว่าฉันสามารถสร้างชีวิตที่ฉันต้องการได้ ฉันมีพลังในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตของฉัน ทุกการกระทำของฉันเต็มไปด้วยความมั่นใจและพลังบวก ฉันเชื่อมั่นว่าความสุขและความสำเร็จเป็นสิ่งที่ฉันสมควรได้รับ ฉันเปิดรับความสุขความรักและความสำเร็จในทุกๆวัน ฉันมีความสามารถในการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ฉันมีและทุกสิ่งที่กำลังจะเข้ามา ฉันเชื่อในกระบวนการและปล่อยให้ความสำเร็จเข้ามาในชีวิต ฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายและความสุข ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเต็มใจเปิดรับทุกสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนที่ฉันได้รับ ฉันดึงดูดความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตทุกวัน ฉันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถในการบรรลุเป้าหมาย ฉันเชื่อในพลังของตัวเองในการสร้างชีวิตที่ดีที่สุด ทุกความท้าทายนำพาฉันไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า ฉันมีศักยภาพในการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จและความสุข ทุกวันฉันเลือกที่จะมองโลกในแง่บวกและเต็มไปด้วยความสุข ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกประสบการณ์ที่ทำให้ฉันเติบโต ฉันเชื่อในความสามารถของตัวเองที่จะสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ทุก affirmation ที่ฉันพูดดึงดูดความสำเร็จและความสุขเข้ามา ฉันเปิดรับความสุขและความมั่งคั่งที่มาถึงชีวิตของฉัน ทุกการตัดสินใจของฉันนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ฉันเต็มไปด้วยพลังบวกและดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ฉันเป็นคนที่สามารถสร้างความสำเร็จและความสุขให้กับตัวเอง ฉันดึงดูดโอกาสทางการเงินและความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต ฉันเชื่อว่าฉันสมควรได้รับชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความสำเร็จ ทุกความท้าทายที่ฉันเผชิญทำให้ฉันแข็งแกร่งและมุ่งมั่นมากขึ้น ฉันมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันได้ทุกเมื่อ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกโอกาสในการเติบโตและพัฒนา ฉันเชื่อในความสามารถของตัวเองที่จะสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้เสมอ ทุกการ affirmation ของฉันทำให้ฉันดึงดูดความสำเร็จเข้ามา ฉันเลือกที่จะโฟกัสในสิ่งที่ดีและปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น ทุกวันที่ผ่านไปฉันเป็นคนที่ดีขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น ฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความมั่งคั่ง ฉันเต็มใจเปิดรับทุกความสำเร็จและโอกาสที่เข้ามา ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนที่ฉันได้รับ ฉันดึงดูดความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของฉันทุกวัน ฉันเชื่อในศักยภาพที่ไม่มีขีดจำกัดของฉัน ทุกความพยายามของฉันนำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิต ฉันเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและความสามารถในการบรรลุเป้าหมาย ฉันเปิดรับความสุขและความสำเร็จที่กำลังมาหาฉัน ทุกการ affirmation ของฉันช่วยให้ฉันดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต ฉันเชื่อในพลังของตัวเองในการสร้างชีวิตที่ดีและมีความสุข ฉันมีพลังที่จะดึงดูดความมั่งคั่งและความสำเร็จเข้ามาในชีวิต ทุกวันฉันเติบโตและเต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กดติดตามช่อง NK Good Life เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดไลค์กดแชร์ส่งต่อพลังบวกให้คนที่คุณรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ